This is ปทุม We are Bangkok Glass We come to cheer B G B G F.
ทีมเดอะแรบบิทบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เตรียมลงอุ่นเครื่องพบกับทีมพลังเอ็ม โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีในวันเสาร์นี้ ที่สนามฟุตบอลภายในหมู่บ้านธนารมย์ โดยโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดกุนซือทีมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เผยเตรียมใช้เกมนี้ทดสอบตัวผู้เล่นก่อนลงบู๊พบกับทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลการกุศลชิงโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ด้วยความเคลื่อนไหวของทีมเดอะแรบบิทบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างเก็บตัวฝึกซ้อมในช่วงพักเบรกการแข่งขันศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกหนึ่งเดือนเต็ม ซึ่งทีมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี จะมีคิวลงเครื่องพบกับทีมพลังเอ็ม โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี ทีมร่วมศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้ ได้กล่าวถึงความพร้อมล่าสุดของทีมที่จะลงอุ่นเครื่องพบกับทีมพลังเอ็มว่าตอนนี้นักเตะอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย โดยโค้ชจุนเตรียมใช้เกมอุ่นเครื่องในวันเสาร์นี้เพื่อทดสอบตัวผู้เล่นที่จะลงแข่งขันพบกับทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลการกุศลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ด้วย นอกจากนี้กุนซือ บี จี ยังกล่าวถึงเป้าหมายในช่วงโค้งสุดท้ายของศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกของทีม บี จี ว่าจะพาทีม บี จี เก็บแต้มจากการแข่งขันในนัดที่เหลือของศึกไทยลีกให้ได้มากที่สุดเพื่อพาทีม บี จี จบอันดับที่สูงที่สุดให้ได้
ครับก็หลังจากเราปล่อยอาทิตย์หนึ่งนะฮะเราก็ฟื้นฟูร่างกายอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะก็ตอนนี้เราเข้าสู่วันที่สิบของการฝึกซ้อมค่อนข้างจะมีจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเรื่องความสัมพันธ์ในทีมในเรื่องฟุตบอลน้อยลงนะฮะแต่เรามีเรื่องพละกำลังกลับมาครับก็พยายามจะเซตตัวผู้เล่นที่จะเล่นกับเกม เมืองทองนะฮะนั่นคือจุดหนึ่งที่เรามองว่าเกมนี้เราอาจจะ rotation บางตำแหน่งนะครับเพราะว่านักเตะเจ็บที่กลับมาได้นะไม่ว่าเป็นเจ้าแมตช์นะฮะก็กลับมาให้เห็นแล้วเราอาจจะใช้งานได้นะครับแล้วก็พยายามจะมองเจ้าออสนะฮะซึ่งตอนนี้กลับมีอาการเจ็บอีกครั้งหนึ่งก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีนิดนึงก็หลายๆคนนะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าในนักเตะเข้าใจระบบแล้วใครก็ทดแทนกันได้นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังจากเกมโอสถสภาจริงๆนะครับผมก็ในหกนัดสุดท้ายก็ไม่ไม่ไม่อยากจะพลาดสักเกมหนึ่งนะฮะก็สิ่งที่บอกนะครับก็พยายามจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดแล้วเกาะให้ได้ในหนึ่งในแปดนะฮะแล้วก็นั่นคือสิ่งหนึ่งแต่แต่ถ้าเป็นไปได้ทีมอื่นพลาดในบนๆเราพลาดเราก็ขยับแต้มขึ้นไปเราก็มีโอกาสที่จะเกาะกลุ่มนำได้นั่นคือความคาดหวังแต่ก็ต้องอยู่ที่เราต้องทำงานหนักกว่านี้นะครับเพื่อจะรักษาผลงานที่ดี